สวัสดีครับผมนะครับผมแบงค์ HAZAER อีกแล้วนะครับ วันนี้เป็น EP ที่ 40 เป็น EP ที่ 43 ครับ ก็คือวันนี้ ไม่มีใครบ้างนะ ผมนะครับ มีคลิปจะมาแกล้งน้องเมฆก็คือ เราจะมาหลอกให้น้องเมฆ จะหลอกให้น้องเมฆนะครับ แข่งกินนมตรงนี้นะครับ แข่งกินนมแล้วเรา จะเอานมตัวนี้นะครับ สวมเข้าไป เนี่ย เราจะเอาดอยคำนะครับ สวมเข้าไปในอันนี้ แล้วก็ เราจะกินตัวนี้นะครับ แล้วก็จะหลอกน้องเมฆว่าแข่งกินนมใครหมดเร็วก่อน คนนั้นชนะนะครับ แล้วรอดูนะครับ ว่าน้องเมฆ กินนมที่ผมสวมตรงนี้นะครับ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูตอนทำก่อนผมจะทำ นมสวมให้ดูนะครับ โอเค let's go เราจะปาดตรงนี้นะ นี่นะ ก็จะเจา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 ะตรงนี้แล้วก็เอานี่มา
ว้าว
ครับเช็ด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  นี่ทุกคน เนียนมาก แต่น้องเมฆไม่รู้นะ ว่าข้างในคือดอยคำ ว่าข้างในนี่คือดอยคำนะครับ นี่ แข่งกินนมกัน เดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็นรอน้องเมฆตื่นนะครับแล้วเราก็จะมาท้าน้องเมฆแบบ เราก็จะมาท้าน้องเมฆว่า แข่งกินนมกัน อันแรกเรา ไป เดี๋ยวไปดูตอนแช่กัน เดี๋ยวรอน้องเมฆตื่น โอเคครับต่อไปก็รอน้องเมฆตื่น น้องเมฆตื่นแล้วปุ๊บเราก็จะไปท้าน้องเมฆว่าเอ้ยวันนี้เรามาถ่ายคลิปแบบเล่นๆแข่งกินนมกันแล้วก็น้องเมฆมันก็จะดูกล่องที่เราเตรียมไว้นะครับก็คือดอยคำที่อยู่ข้างในดูเข้าไปปุ๊บมันก็จะ รอดูเดี๋ยวรอตอนนี้บ่าย 3แล้วยังไม่ตื่นเลย โอเคเดี๋ยวไปรอตอนน้องเมฆตื่นนะครับแล้วเราก็จะท้าน้องเมฆแข่งกินนมเร็วว่าใครกินหมดเร็วนะครับโอเค รอดูกัน สวัสดีครับผมนะครับอยู่กับพวกเรานะครับช่อง HAZAER อีกวันนี้อยู่กับน้องเมฆ2คนนะครับเพราะว่าเมฆยาวติดทำงานแล้วก็แบงค์เรียนไปทหารส่วนเจโจ้ไปสัมภาษณ์งานครับเดี๋ยวเราอยู่2ตัวนะครับอันนี้ EP ที่43นะครับก็คือผมจะมีเกมมาแข่งกับน้องเมฆก็คือ เราจะ แข่งกินนมนะครับรวดเดียว ใครหมดก่อนคนนั้นชนะ ส่วนคนแพ้นะครับบทลงโทษคือให้กินถ่านนะครับ อันนี้ EP ที่ 43 ใช่เพิ่มเลยครับพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวมีคนจับเวลาให้นะครับ
เพิ่มแร่ธาตุต่อร่างกาย
มา3 2 1ใจเดียวนะแบบ
ใจเดียวได้ป่ะ
ใจเดียวมันถึงเรือนอะไรทำไงโอเค3 2ฮะ
เดี๋ยว ใจเดียวหลายอึกหรือว่าอึกเดียว
เดี๋ยวแต่ขอแค่ว่าใจเดียวแบบบ่ว่างหลอดนะ
โอ้
โอเค3 2 1เริ่ม
เมื่อก่อนมันก็เป็นอันนี้วะ เอ้ยเจ้ายีโกงใครวะ
ไม่ได้โกง เอ้า ก็เป็นอันนี้อ่ะเฮ้ย เฮ้ย
ว้าว เต็มกราบ
อืม
ดีนะกาว่าแต่กินเข้าไปแล้วเป็น เสียงนะ
ดอยคำ
โอ้ย อะไรวะ
หมดแล้วนะครับ สรุปนะครับ แผนการครั้งนี้สำเร็จนะครับ ที่เราวางแผนกันไว้เดี๋ยวต้นคลิปนะ เนี่ยครับก็คือบทลงโทษของคนตื่นสายนะครับ เพราะว่าเรานัดถ่ายงานกัน 11 โมงนะครับ 4 โมงเย็นนะครับเพิ่งตื่นนี่ก็คือบทลงโทษนะครับข้างในก็คือดอยคำต้นคลิปที่เราเตรียมกันไว้นะครับน้องเมฆไม่รู้ บทลงโทษต่อไปก็คือ กินถ่าน บทลงโทษนะครับบทลงโทษสำหรับคนที่ตื่นสายแล้วก็คนที่กินนมไม่หมดนะครับผู้แพ้
เดี๋ยว น้ำมาไว้ทางปาก
ทำให้ล้างปาก เดี๋ยวนะ
เพิ่มแร่ธาตุให้
เพิ่มเลือดธาตุใช่ธาตุเล็กธาตุเล็ก
ร่างกาย
บทลงโทษ
ไม่กินได้ปะไม่กินมาได้
กินได้ กินได้
กินไม่ได้ แข็ง
เดี๋ยวฐานจริงๆนะครับ เฮ้ยของเต้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องเมฆด้วยนะครับให้กับยิงเขียวยิงเขียว โอเคนะครับบทลงโทษเรียบร้อยนะครับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้พวกเราด้วย คลิปหน้านะครับพวกเราจะไปทำอะไรต่อไปก็ฝากกดติดตามพวกเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเรานะครับต่อไป ดูนะครับสภาพ สำหรับคลิปนี้พวกเราขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ